วันนี้พามาชม Mu-X Ultimate สีเทา ไอ วี เอ็ม ค่ะ ก็คือสีเทา Iceberg นั่นเอง คันนี้มาพร้อมชุดแต่งแบรนด์ Carto เซตเต็มพิเศษคือเราใส่ล้อ Phantom เพิ่ม ไปดูกันค่ะว่าคันนี้จะหล่อแค่ไหนไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้บีมจะไม่ได้พามาชม Mu-X Active กันแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปเลยก็คือ หนึ่งจุดเก้า Ultimate นั่นเองนะคะ เสริมพิเศษก็คือตัวล้อ Phantom อย่างที่บีมบอกไปต้นคลิปนะคะ วันนี้บีมจะมารีวิวแนวทางการแต่งให้กับพี่ๆค่ะสำหรับตัวเซตสเกิร์ตของแบรนด์ Carto เซตนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เซตนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายคลิปมีคำตอบเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวบีมขอมาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับเซตนี้จะเป็นตัว M Poiler ค่ะพี่ M Poiler ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวบีมขอเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนนะคะ ฝากระโปรงตรงนี้ก็จะมีเขียนเป็นชื่อเลยค่ะ ของตัวรุ่นนี้ก็คือ M Poiler นะคะสำหรับตัวของ Carto เนี่ยเซตเต็มเขาจะมีมาให้ครบทั้งหมดรวมทั้งตัวกระจังหน้าด้านหน้าด้วย ปกติแล้วตัวของกระจังหน้ารุ่น Ultimate เนี่ยเขาจะเป็นสีเทาเกเนาะแต่ตรงนี้เราจะใส่ตัวครอบนะคะ เป็นสีดำเงาดุดุแบบนี้เลยค่ะ ตัวครอบตรงนี้จะไม่ได้เอาชิ้นงานของตัวกระจังหน้าออกนะคะ จะเป็นตัวครอบใส่เพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้น เวลาที่เราต้องการที่จะเอาออกเนี่ยก็สามารถนำออกได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่พอเขายังจะมีตัวเขี้ยวกลางนะคะ เป็น two-tone ก็คือเป็นคลิปแดงตรงด้านล่างนั่นเองค่ะสำหรับตรงนี้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้าหน้ารถเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้สำหรับกระจังหน้าที่พี่ๆชอบเนี่ยสามารถซื้อแยกเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถนำไปเสริมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถลูกค้าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ของ Wazuma X นั่นเองนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่ตัวเซตสเกิร์ตด้านหน้ากันค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะคะ ของเซตของ Carto เนี่ยเขาจะเป็นชิ้นงานค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ บีมบอกก่อนนะ พี่ๆที่ไม่ชอบไซส์ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเซตสเกิร์ตของเขานะคะ จะคุมไปถึงกระจังหน้าด้านหน้าเลย พี่ลองดูนะกันชนด้านหน้าของตัวรถเราอะค่ะ เหลือพื้นที่ว่างแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ จะเหลือแค่นี้เอง ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานชุดแต่งของเรา มียางรองขอบมาให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไฟ daylight ตรงนี้ก็จะมีขึ้นให้เราเวลาที่เราสตาร์ทรถแบบนี้นะคะ จะไม่ได้ขึ้นในกรณีที่เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะพี่ๆ โอเค ถัดมาในส่วนของตัว เว้าของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาเจาะรูค่อนข้างที่จะใหญ่ให้กับเราเลยนะคะ มาพร้อมตัวครอบไฟตัดหมอกไปทั้งชิ้นงานเลย ตรงนี้ครอบให้หมดทั้งสองข้าง แล้วก็มีการตัดลูกเล่นเป็นขีดแดง ในส่วนของป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงของเราด้วยนะคะ ถ้าชอบเซตหน้าใหญ่ตรงนี้บิมก็แนะนำ M Poiler เลยเนาะ เพราะว่าเซตเขาเนี่ยเป็นเซตเต็มจริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ด้านข้างของตัวรถกันค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ เห็นชัดเจนอยู่แล้วที่บีมพูดไปเมื่อต้นคลิปเลยของตัวล้อแม็ก ปกติแล้วของตัว Ultimate เนี่ยล้อแม็กเขาจะเป็น two-tone เนาะ เดี๋ยวบีมจะ insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้โทนแบบดุๆเลยเข้ากับตัวชุดแต่งที่ลูกค้าติดอยู่ค่ะ ก็จัดเป็นเซตของตัวล้อ Phantom Collection นี้ไปนะคะ เพิ่มเติมล้อ ยี่สิบ ยางอะไรแบบนี้ค่ะพี่ ก็คือตัวเบิกมาเลย ก็คือตัวที่สับกับตัวลูกค้าที่เขาเปลี่ยนล้อซิ่งอย่างเงี้ยค่ะ พวกเลนโซ่พวกเวกอย่างเงี้ยเราก็ turn กันมาให้กับลูกค้าเลย อยากได้แบบไหนบอกนะคะ ตรงนี้จัดให้ได้หมดเลย โอเค มาที่ตัวของคิ้วล้อกันบ้างค่ะ คิ้วล้อด้านนี้นะคะ ของตัว Carto เนี่ยจะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะ ขนาดอยู่ประมาณสักสามนิ้วได้ มียางขอบกันกระแทกตรงด้านนี้ให้ครบทั้งหมด แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้ที่บีมชอบก็คือเขาจะมีตัวช่องเว้าตรงนี้ค่ะ ระหว่างชิ้นงานของตัวสเกิร์ตด้านหน้า ไม่ได้ครอบทับไปอย่างเดียวนะคะ มีลูกเล่นตรงนี้ในส่วนของยางรองให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ครอบตัวชิ้นงานของตัวสเกิร์ตด้านหน้าไปทั้งหมด มีเว้าดีไซน์เล็กน้อยให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับตัว Carto ซี เอ็ม สาม นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยว่าตรงเนี้ยเขาจะขึ้นอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วนะคะ ของตัวด้านหลังนะ กับประตูด้านข้างนะคะ ของตัว Carto เนี่ยไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยค่ะ เพราะแบรนด์อื่นเนี่ยส่วนมากจะเน้นเป็นสีดำนะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัว body ตัวรถ แต่ถ้า Carto ค่ะเป็นแบรนด์เดียวเลยที่แผ่นงานตรงเนี้ยเขาจะเป็นแผ่นอะคริลิกค่ะ แผ่นอะคริลิกตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัด รับกับตัวสีแดงตรงนี้เป็นคลิปด้านบนของตัวกาบประตูนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยบีมชอบเพราะว่าไซส์มันไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็จะมี Freeform ที่เป็น วี สี่ ด้วยนะคะ ที่เป็นไซส์เล็กเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็น วี สี่ เนี่ยตัวชิ้นงานเขาจะเป็นตัวสติกเกอร์ติด แต่ตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่าทนทานแน่นอนเวลาที่เราล้างอัดฉีดแบบเนี้ยพี่สีพวกเนี้ยมันจะไม่หลุดง่ายนะคะ ไม่เหมือนตัวสติกเกอร์ เพราะว่าตรงชิ้นงานตรงเนี้ยของเขาตัวแผ่นนี้ก็เป็นอะคริลิกด้วยเหมือนกัน จะไม่ได้เป็นสติกเกอร์ติดเหมือนตัว Freeform วี สี่ นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยชิ้นงานค่อนข้างเล็กค่ะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบโทนสีดำแดงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่กาบบันไดกันค่ะ สำหรับกาบบันไดของแบรนด์ Carto บีมบอกแบบหลายคลิปมากๆนะคะ แบบหลายคลิปมากๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวเซตที่เป็นเซตแยกละกันเนาะที่อยากจะใส่ตัวกาบบันไดเนี่ยกาบบันไดของ Carto เป็นแบรนด์เดียวเลยจริงๆค่ะ ที่มีตัวไฟทับทิมด้านหลังของประตูหลังตรงนี้นะคะ ของแบรนด์อื่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆนะคะ แต่เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถบ้าง แต่ตรงเนี้ยเพิ่มเติมของเขาที่เป็นจุดเด่นตรงนี้ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวรถแล้วก็กาบบันไดด้านข้างเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับคิ้วล้อด้านหลังนะคะ ของตัว Carto เนี่ยคิ้วล้อด้านหน้ากับด้านหลังเขาไม่เท่ากันนะคะ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นเนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แต่ด้านหลังเนี่ยดีไซน์จะใหญ่นิดนึง อยู่ประมาณเกือบ ห้า นิ้วได้เลยนะคะ ก็เป็นลูกเล่นที่ดีไซน์ของแบรนด์เขาเนี่ยออกมาให้กับทางลูกค้านะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ได้คุมชิ้นสเกิร์ตด้านหลังไปนะคะ ก็จะหยุดอยู่ตรงตัวชิ้นงานของสเกิร์ตด้านหลังเลยประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ เรามาที่ด้านหลังของตัวรถกันค่ะ เซตเต็มของเขาก็จะมีตัวเซตของตัวคาดเอวมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบีมขอเริ่มที่ตัวสปอยเลอร์ก่อนเลย สปอยเลอร์จากแบรนด์ Carto เนี่ยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่น เพราะว่าเขาจะเว้าในส่วนของไฟเบรกตรงนี้ ค่อนข้างที่จะลึกเลยค่ะสำหรับพี่ๆที่กังวลว่าพอติดสปอยเลอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นไฟเนี่ยค่อนข้างน้อยหรือเปล่าเวลาที่เราเบรกเนาะเพราะไฟหลังเนี่ยของตัวรถ MU-X เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ในส่วนของไฟเบรกตรงนี้ให้มั่นใจได้เลยค่ะ ของ Carto เขาเว้าลึกแล้วก็เห็นชัดเจนแน่นอน แล้วก็ดีไซน์ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะเกินไปนะคะ พอเหมาะพอดี ตัดรับกับตัวคาดเอวด้านหลังได้แบบลงตัวเลยนะ ในส่วนของไฟคาดเอวด้านหลังตรงนี้นะคะ พี่ๆที่กังวลว่าด้านหลังเนี่ยเวลาที่เราอะขับขี่ใช่ไหมคะ แล้วผู้ขับขี่ด้านหลังเนี่ยเขาจะแยงตาไหมเวลาที่เปิดไฟตรงนี้ขึ้นมานะคะ ไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวดีไซน์เขาไม่ได้สว่างมาก แล้วก็ตรงนี้เวลาที่เราเหยียบไฟเบรกไฟก็จะติดเข้มขึ้นจากตัวของคาดเอวด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบในส่วนของคาดเอวมีไฟ Carto เขามีลูกเล่นในส่วนของคาดเอวมีไฟเนี่ยหลายเวอร์ชันเลย เดี๋ยวยังไงบีมจะ insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นแนวทางให้นะคะ เรามาที่ตัวของกันรอยท้ายกันบ้าง ทุกคันจริงๆค่ะ ต้องมีตัวกันรอยท้ายเนาะกันรอยท้ายของด้านหลัง Carto อะค่ะ เขาจะไม่ได้เป็นตัวแผ่นของตัวพลาสติก และหรือว่าตัว เอ บี เอส เนาะหรือไฟเบอร์นั่นเองที่เราอะค่ะชอบติดกัน ตรงนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นอะคริลิกเช่นเคยค่ะ ตัดรับกับตัวขีบแดงเหมือนเดิมเลยนะ ของ Carto เนี่ยชอบตัดเป็นสีดำแดงกันส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีโลโก้อะคริลิกค่ะที่เป็นคำว่า MU-X ให้เช่นเคย ตรงนี้ก็กันรอยได้ไหมก็กันได้แหละพี่ แต่ว่าชิ้นงานเขาค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะ แต่ถ้าชอบเป็นโทนสีแบบดำแดงตัดกันเนี่ยก็จะแนะนำเป็นแบรนด์นี้นะ เพราะว่าของเขาอะค่ะเป็นแบรนด์เดียวที่มีตัดเป็น two-tone แบบนี้นะคะ แบรนด์อื่นส่วนมากจะเป็นสีดำปกติเลย เรามาที่ตัวของสเกิร์ตหลังกันค่ะ สเกิร์ตหลังตรงของ Carto เนี่ยพี่เขาจะเป็นท่อเหลี่ยมนะ จะไม่ใช่เป็นท่อกลมแบบแบรนด์อื่นนะคะ แล้วก็ดีไซน์เขาเจาะจงเป็นท่อเหลี่ยมเลย เป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่ๆที่กังวลเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยกลัวว่าการใช้งานนะคะ จะไม่เสถียรนะคะ ตรงนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะเขาเนี่ยจะเว้าเหมือน freeform เลยนะ เป็นชิ้นงานที่ครอบแล้วก็เว้าตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็มีเขียนตรงนี้เป็น M Spoiler นะคะ เว้าในส่วนของ step sensor ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังของตัวรถด้วยนะคะ รวมทั้งของตรงนี้ค่ะพี่เขาจะมีไฟทับทิมด้านหลังแบบนี้เป็นลูกเล่นดีไซน์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงไฟถอยพี่ลองสังเกตดูเขาจะมีขีบแดงด้านข้างตรงนี้เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ของแบรนด์อื่นเนี่ยส่วนมากก็จะทำเป็นแนวนอน แต่ว่า Carto เนี่ยจะทำเพิ่มเติมขึ้นมาให้เป็นแนวตั้งนะคะ ดีไซน์ด้านหลังสวยไม่ได้ยื่นออกจากตัวรถเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวชุดสเกิร์ตรอบคันของ Carto ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในแต่งออปชันเพิ่มเติมอะไรบ้างไปชมกันค่ะไปค่ะ เรามาถึงด้านในของตัวรถกันนะคะสำหรับด้านในตรงนี้ลูกค้าก็แต่งออปชันเพิ่มกันเช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย แต่ว่าพี่ลองดู ตรงนี้จะเป็นจอเดิมของตัวรถ Isuzu เลยนะคะ ก็คือขนาด เก้า นิ้วนั่นเองในส่วนของตัวรุ่น Ultimate นะบีมจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ มันจะขึ้นภาพประมวลผลให้กับพี่เลยเวลาที่เรานะคะสตาร์ทเข้าตัวรถอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน ชุบ เวลาการใช้งานนะคะสำหรับตัวจอเนี่ยมันจะขึ้นภาพเป็น Street View แบบนี้ให้กับเราก่อนนะคะ ของตัวรถพี่ๆบางท่านเนี่ยไม่ชอบที่จะติดจอ Android แล้วก็ดูพวกดูหนังฟังเพลงแบบนี้ค่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะ เพราะราคาค่ะ เขาไม่ได้แพงมากแล้วก็ใช้งานได้จริง ใช้งานง่าย ตรงนี้จะแบ่งเป็น สอง ฟังก์ชันนะคะ ใช้ตัวจอเดิมของตัวรถ Isuzu ก็ได้ เชื่อมต่อ CarPlay Android Auto ได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Android อะค่ะ ตรงนี้ราคาจะแพงกว่านะคะ แต่ว่าสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube อะไรได้หมดเลย แต่ถ้าพี่ๆรู้สึกว่าเออน้องบีมพี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ตัวจอนี้ก็ได้นะคะ เพราะฟังก์ชันอย่างที่บีมบอกเลยค่ะ เขาแบ่งเป็น สอง ฟังก์ชันแบบนี้ ฟังก์ชันเดิมของตัวรถ Isuzu ก็ใช้ได้ แต่ทีนี้เราจะเข้าฟังก์ชันอันนั้นยังไงใช่ไหมคะ เขาจะมีตัวจอยสติ๊กแบบนี้ค่ะ เป็นอนาล็อกให้กับเรานะคะ หมุนแบบนี้ได้เลย พี่ก็หาตำแหน่งติดที่รู้สึกว่ามันถนัดกับเรามากที่สุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็วิธีการใช้งานนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราแค่กดปุ่มตรงนี้สองที่ชึบชึบ อ่ะเขาก็จะขึ้นภาพประมวลผลแบบนี้ให้กับเรานะคะ ดูทิศทางนะคะ ด้านหน้าด้านหลังตรงนี้ค่ะ ดูได้หมดเลยพอดีบีมอะค่ะ เปิดประตูรถอยู่นะคะ ในส่วนของการบันทึกภาพตรงนี้เขาก็จะมีบันทึกภาพรอบคันให้เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ถามว่าตรงนี้ใช้งานแอบยากไหมบีมก็บอกว่าไม่ยากนะ เพราะเวลาที่เราจะหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เราหมุนจากตัวจอยสติ๊กอย่างนี้ได้เลย ชึบอันนี้ด้านหลังของตัวรถเรานะคะ ด้านข้างทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ อ่า ของตัวรถทั้งหมดแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถตั้งค่าจากฟังก์ชันนี้ได้เลยนะคะ สามารถดูภาพย้อนหลังเป็น ดี วี อาร์ ตรงนี้ค่ะ หรือว่าตัว Record เนี่ยตรงนี้เขาก็มีให้อยู่ หรือว่าเราจะเซตหน้าจอต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถเซตจากตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่เราเข้าฟังก์ชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเราจะไม่สามารถ touch screen ตรงจอนี้ได้เลยนะคะ ทุกอย่างจะควบคุมจากจอยสติ๊กตรงนี้ เวลาที่เราจะกดออกเราก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อเข้าฟังก์ชันของตัวรถ Isuzu เหมือนเดิมนะ ชุบ อ่ะกลับมาแล้วหน้าจอเดิมของตัวรถ Isuzu นะคะเช่นในการเข้าวิทยุต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมก็คือมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มเติมไปนะ ทีนี้เราไปที่ชิ้นสุดท้ายของตัวรถคันนี้กันค่ะ ในส่วนชุดแต่ง Carto ชิ้นนี้ไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าลูกค้าฮิตกันมากๆนะคะ อยากจะติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่าดีไซน์เวลาเปิดประตูรถมาเนี่ยมันดูสวยเนาะแล้วก็ตรงนี้มันตัดเป็นสีดำแดงด้วย จะเป็นแผ่นอะคริลิกของตัว scuff plate กันรอยค่ะ เขาก็มีมาให้ครบเลยนะ ทั้ง สี่ ประตูตรงนี้ให้กับลูกค้าทั้งหมดค่ะ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ ทีนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปค่ะ ไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถ Isuzu Mu X คันนี้หวังว่าพี่ๆจะชอบแนวทางการแต่งแบบคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าแต่งออกจากศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ได้รถสวยแบบนี้ในวันรับรถเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะสเกิร์ตเซตเต็มของแบรนด์ Carto รุ่น Employer เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจจะจองรถเดือนนี้ แล้วก็แต่งแบบคันนี้เลยนะคะ เดือนนี้บีมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ ยังไงสนใจสอบถามโปรโมชั่นบีมได้เลยค่ะ โทรมาหาบีมนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะคะ หรือว่า Facebook ของบีมไปติดตามบีมก็ได้นะคะ จะมีรูปรถสวยๆแบบคันด้านหลังคันนี้ แล้วก็คันอื่นๆด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ ยังไงก็ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ไม่ได้เดินทางมาไกลนะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะออกตัวรถ MU-X ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลย หรือว่าอยากจะสนใจโปรโมชั่นต่างๆ ก็ทักมาหาบีมนะคะ บีมบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้าเลย พร้อมแคมเปญพิเศษเหมือนเดิมเลยค่ะ ในส่วนของไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางเรามีบริการทุกจังหวัดให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ